สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ก็ยังต่อใน EP ที่สองนะครับ ในเรื่องของปัญหาของการใช้งานจริงๆของ LINE Official Account นะครับ เวลาที่เพื่อนๆทำโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วมันก็มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่เข้าไป แล้วมันเพิ่มในจังหวะที่เราทำไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงสิ่งที่เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลาที่เราเกิดปัญหานะครับ ในการที่เราทำอะไรบางอย่างไว้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วเราอยากจะเพิ่มในบางขั้นตอนหรือในจังหวะที่เอ่อบังเอิญเราเขียน flow ไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง แต่ก็มีเหตุบางอย่างบางประการเนี่ยโผล่เข้ามาอ่ะแล้วดูนะครับว่าเวลาที่ทำอย่างนั้นปุ๊บแล้วเราจะต้องวางแผนยังไง อันนี้จะเป็นเคสตัวอย่างก่อนนะครับ ที่จะให้ดูนะฮะว่าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมเปิดมาในเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อสติกเกอร์นะที่เราพูดถึงว่าเราจะเขียน flow ยังไง เอามาให้เขาดูเห็นเหตุการณ์อะไรยังไง อย่างครั้งก่อนเนี่ยของปัญหาครั้งก่อนของผมคือตอนที่ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่เราใส่ตัวที่เป็นเอ่อเรื่องราวอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแบบ Wi-Fi ก่อน จะได้ให้รู้สึกว่าชีวิตมันไวขึ้นนิดนึงอ่าพอเนี่ยตอนที่เป็นแบบเอ่อเลือก new เข้ามานะเราก็จะรู้แล้วว่าเราอ่ะกำลังจะเลือกอะไรเข้ามาอยู่แล้วปัญหาของผมคือในตอนนั้นนะครับ ที่ในคลิปก่อนเนี่ยคือเราอยากจะได้ชื่อของข้อมูลเพื่อนำมาแสดงผลด้วย แต่สิ่งที่ปัญหาผมคือ การแสดงผลถ้าผมไปคีย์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 ตัวรายชื่อนะมันก็จะทำให้ผมเสียเวลาในการที่จะนำตัวสติกเกอร์อันใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้แบบมีข้อมูลขึ้นมาถ้าเนี่ยครับประมาณนี้นะแบบเราก็เพิ่มเพิ่มชื่อของตัวสติกเกอร์นั้นขึ้นมาเลย ก็เป็นการเพิ่มแบบที่ใช้มันจะมีสองกรณี กรณีแรกก็คือใช้แบบ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็คือการที่เราเอาข้อมูลจากแหล่งที่เขาปล่อยให้นักพัฒนานะครับ เอาไปใช้งานได้ อย่างเช่นไปรษณีย์ไปรษณีย์เขาก็จะมี เอ พี ไอ นะที่เอาไว้แบบเช็คสถานะเช็ค status ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยว่าตัวที่เป็นลิงก์ไม่ใช่ลิงก์เขาเรียกว่าตัวเลข tracking อ่านั่นแหละเราก็สามารถที่จะเอาไป develop เขียนเพื่อเอาข้อมูลของทางไปรษณีย์นะครับ มาอยู่ในบริการของเรา นั่นเองนั่นก็คือ เอ พี ไอ ประมาณนี้ อันนี้ก็แนวๆคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันครับ ก็คือในส่วนแรกที่ผมบอกอาจจะใช้งานของ เอ พี ไอ นะในส่วนที่สองก็คือการดึงจากหน้าเว็บไซต์ ดึงข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ในบางบางข้อมูลที่เขา พอที่จะให้เราดึงได้ แต่ถ้าสมมติว่าเจอ develop ที่มีสเกลหรือมี skill ที่สูงขึ้นไปกว่านี้ บางครั้งเราอาจจะดึงข้อมูลนั้นไม่ได้นะครับ แต่ใน part ที่เป็นเรื่องของหน้าเว็บเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูว่าการทำงานของเขาที่เป็นแบบให้มันซับซ้อนขึ้นมาโดยที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปขอดึงข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อมาใช้งานได้อะไรเงี้ยนะว่าทำยังไงประมาณนี้เดี๋ยวไว้มีเวลาผมจะพามาทำเรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล ด้วย แต่ตอนนี้เอาปัญหาของเราที่จะเจอในการใช้งานจริงๆก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ในสิ่งที่ของผมเนี่ยพอที่ผมใช้งานจริงๆนะผมก็จะมีแค่ตัวที่เป็นภาพแล้วก็ตัวเลข แต่ไม่สามารถที่จะมีตัวรายชื่อของของสติกเกอร์ได้ว่าสติกเกอร์นี้ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่เราจะต้องไปนั่งหาข้อมูลหรือทำศึกษาอะไรต่อ ถ้าสินค้าของตรงนั้นนะครับ ถ้าเราจะต้องมานั่ง manual เพื่อกรอกรายละเอียดเพื่อเขียนรายละเอียดอะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งบางเรื่องนะครับ มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยในการเตรียมข้อมูลด้วยหนึ่งจุดและ อีกจุดหนึ่งคือเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้แสดงผลออกมาได้ดั่งใจเราแล้วเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ โดยใช้มือถือ อันนี้คือ concept หนึ่งนะครับในในฝั่งที่ผมใช้จริงเนี่ยคือ ผมอยากเอามาทำงานโดยที่สะดวกตัวเองและสามารถใช้งานให้คนอื่นสะดวกด้วย และตัวเราสะดวกด้วยนี่คือ concept เลยนะครับ ที่ว่าเวลาใช้งานจริงอยากจะให้ได้แบบนั้น แล้วคราวนี้พอปัญหาที่ผมเจอนะครับ อีกอันนึงสมมติว่ามันเป็นกลางคันจริง ๆ แล้วอ่ามันจะเป็นเทคนิคที่เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยลดลดการเสียค่าอ่าค่าเขาเรียกว่าค่าการทำ marketing ออนไลน์นะ ในเรื่องของการยิง ad ก็ดีนะ หรือจะทำยังไงก็ได้ให้คนเห็น หรือเปิดการมองเห็นอะไรเงี้ยครับ ที่เขาติดอยู่ตรงนั้นอยู่เนี่ย วิธีการอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา save cost นั้นได้ก็คือการใช้ rich menu ที่มีการแฝงโฆษณาเข้าไป เหมือนครั้งก่อนนะเวลาที่คลิกประชาสัมพันธ์นะ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมคลิกประชาสัมพันธ์ พยายามทำ rich menu ให้มันมีการแบบเอ่อคลิกเพื่อให้มันมีการโปรโมทอะไรของเราได้เรื่อยๆ โดยนะครับในหลักการของผมเนี่ย อันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะ ก็คือผมแค่เขียนคำว่า keyword นะคำว่า news นะ news ที่เป็นแบบข่าวอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถเล่นเล่นเล่นในคำเดียวเนี่ย แต่ตอนที่มัน response ออกมาก็คือการผลให้มันตอบรับเนี่ย ให้มันตอบได้หลายส่วนออกมาได้เลยอะไรเงี้ย ให้เราก็คอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราลดขั้นตอนในเรื่องของการที่ไม่ต้องทำ rich menu ที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนั้นอย่างเดียว เพราะว่าการทำ rich menu เพื่อเปลี่ยนคอนเทนต์มาเนี่ยเรื่อยๆเนี่ย เข้าใจนะมันก็มีเหนื่อยบ้าง มันก็จะต้องมีแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนไปเองแป๊บๆครึ่งเดือนแป๊บๆหนึ่งเดือนแล้วอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยน list menu บ่อยๆนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้เพื่อให้เขาเข้าเข้ามาแล้วก็มาคลิก แล้วเราก็มีประชาสัมพันธ์ออกไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นการลด การใช้ค่าใช้จ่ายบางอย่างลงไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะ แต่การที่จะทำให้คนเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาดูในหน้าของ LINE OA เราเนี่ย มันก็จะเป็น part การตลาดอีกหนึ่งชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว แต่เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ถ้าได้มีเวลาพูดถึงเรื่องของการตลาด marketing ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ แต่วันนี้เราจะมาแชร์ปัญหาก่อน เพราะว่าเราจะเจอส่วนใหญ่ในคลิปเราจะเจอแต่เรื่องที่แบบปกติ ที่เขาสอนกันแบบทางบวกๆนะบางทีทางลบๆเราไม่เคยเห็น เราก็เลยจะเอาทางลบๆที่มันเกิดปัญหานี่แหละ มาแชร์เพื่อนเพื่อจะได้ตั้งรับในงานที่จะทำงานข้างหน้านี้ออกไป คราวนี้นะครับในตรงเนี้ยพอผมเห็นแล้วนะว่าเราจะมีบริการใหม่ๆขึ้นมา สิ่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นปัญหาสำหรับ user หรือผู้ใช้งานนั้นก็คือ เวลาที่มีอะไรใหม่ หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีความแตกต่าง เขาจะไม่ค่อยเข้าใจ อันนี้คือหนึ่งจุดเลยนะครับที่ ผู้ใช้งานหรือ user นะ เขาจะไม่เข้าใจเลย สิ่งที่เราควรที่จะต้องมีนะครับนั่นคือคู่มือ คู่มืออะไรก็แล้วแต่นะ เราอย่านึกแต่คิดว่า เอ้ยเรารู้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่จริงเลยนะครับ อันนี้ผมกล้าการันตีได้ว่า สิ่งที่เรารู้คนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับ เราควรมีคู่มือ ในหน้าของ list menu อาจจะต้องมีสักช่องหนึ่งก็ได้นะ เพื่อเป็นคู่มือหรือ ถ้าเป็นการ response ส่งอะไรออกไปทีนึงปุ๊บ อาจจะแนบคู่มือแฝงเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ทำให้เขาได้รู้ว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบลวกๆให้ดูว่าเอ่อสมมติว่าเรามีบริการใหม่ขึ้นมาแล้วเขาไม่รู้นะว่าเฮ้ยเขาจะต้องไปทำยังไง อย่างเช่นอย่างเงี้ย ว่า เออผมทำเรื่องของการ search ตัวเจ้า YouTube เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ที่ทำมาเนี่ยบริการนี้นะครับ ก็คือว่าผมก็อยากให้คนอื่นเนี่ยที่อยู่ในหน้าของ LINE OA เราสามารถค้นหาสิ่งที่เขาอยากค้นหาได้ผ่านเจ้าวิดีโอ YouTube นี่แหละ โดยปกติเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนถามผมนะ โดยอันนี้คือใช้งานจริงนะผมบอกตรงนี้ก่อนว่าใช้งานจริงๆ เวลาผมคุยกันในกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาจะอยากจะถามว่าเออจะไปหาแบบนี้ได้ที่ไหนหาคลิปแบบนี้ได้ที่ไหนนะเราก็เลยคิดว่าเออถ้ามันอยู่ในนี้เราอยู่ใน LINE อยู่นะเราไม่อยากออกจาก LINE ไปเพื่อไปหาแอปพลิเคชันอื่นเงี้ยก็ทำบริการค้นหาไปเลยสิ เราไม่ต้องหาเขาก็ได้หรือว่าเขาอยากเข้าไปหาเองก็ได้เขาอยากจะไปหาสิ่งที่เขาอยากจะหาก็ได้นะแต่ในเนี้ยผมอาจจะทำหน้าตายังไม่สวยนะเพราะว่าอันนี้แค่ทำเป็นคลิปออกมาให้ดูนะว่าผมทำยังไงอะไรประมาณนี้ นี่คือหนึ่งตัวสมมติว่าผมมีเงื่อนไขบอกว่าถ้าอยากจะค้นหา YouTube นะก็จะมี keyword key นำไปก่อนโดยผมใช้คำว่า วาย ที จากนั้นกดจากนั้นก็ comma comma หลังจากคอมมานี่แหละคือสิ่งที่เราจะค้นหา พอเราพิมพ์แบบนี้บางครั้งครับเพราะเขาก็ยังงงอยู่นะว่ามันคือยังไงนะเราก็เลยทำมาอีกชั้นหนึ่งก็คือให้เขาลองคลิกดูเพื่อดูตัวอย่างประมาณนี้ นี่พอเราคลิกดูปุ๊บคำว่าตัวอย่างขึ้นมาเสร็จมันก็จะเห็นตัวที่เป็น keyword ของผมเนี่ยผมทำตัวอย่างเป็นข้อความให้มันหล่นลงมาโดย keyword นั้นคือ iton five พอคลิกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะหล่นตามสิ่งที่เขาอยากจะค้นหาดูประมาณนี้เลยนะนี่ประมาณนี้เลย อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะค้นหาอย่างอื่นนะนี่ประมาณนึง ประมาณนึงในการค้นหาเนี่ยมันจะมีเรื่องของเอ่อบางคนนะที่เขาบอกว่า คีย์ค้นหาแล้วติดปัญหาเรื่องของการเว้นวรรค ปัญหาของการที่แบบเออเราจะหานะเดี๋ยวส่วนใหญ่นะที่เขาหากันวันนี้ก็หาระดับโฟเอ่อ Dialogflow อ่ะ Dialogflow หา LINE แล้วก็หา Google Sheet อย่างเงี้ย ปัญหาหนึ่งของคนที่เขียนระบบหรือเขียนโปรแกรมหรือเขียนคำสั่ง เราจะเจอว่า พอเจอช่องไฟอ่ะมันไม่หา แต่ถ้าทำยังไงให้เห็นช่องแบบค้นหาโดยที่แบบว่าเรามีช่องไฟก็ยังหา keyword ในคำที่เราอยากจะได้ขึ้นมาตรงนี้อาจจะดูนะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะพอผมคีย์เมื่อกี้สามตัวนะทุกอย่างมันมีช่องไฟหมดเลย แต่ก็หาได้ตามที่คำที่เราเขียนไว้ทุกคำมีหมดเลยนะ Dialogflow มีคำว่า Google อ่านี่ก็มีนะแต่มันก็ผมทำไว้ยังไม่ได้แบบขยายตัวฟอนต์ให้มันเต็มๆนะแค่ให้มันดูสวยงามเฉยๆคือเราพิมพ์คำอะไรลงไปนะครับเราก็จะไปเจอ ในสิ่งที่เราคีย์เพื่อค้นหานั้นได้อันนี้ที่ทำไว้เนี่ยเป็นเรื่องของการบริการ ตัวเองด้วยเพื่อให้สะดวกในการที่เวลามีคนถามอะไรเข้ามาใน ในแชทของเรานะครับเราก็จะหาข้อมูลตรงนั้นให้เขาได้ทันทีเราอาจจะแชร์ลิงก์จากใน ที่เราค้นหาไปให้เขาทีหนึ่งก็ได้แต่ตรงนี้ที่ผมทำเนี่ยเพื่อบริการเขาในจุดหนึ่งก็คือเขาสามารถดู ข้อมูลจากในในในช่องห้องแชทเราได้เลยเนี่ยอย่างผมว่าคลิกปุ๊บก็ให้เป็นวิดีโออยู่ใน LINE เลยไม่ให้มาออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยให้รู้สึกว่าฉันจบและฉันทำได้ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งในการที่จะไปเซิร์ฟกับทางลูกค้าแล้วก็เซิร์ฟกับตัวเองที่ว่าเอออยากจะทำให้มันไวๆทุกอย่างให้มันอยู่ในมือถือเครื่องเดียวแล้วก็ทำอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า เออเราจะใช้งานจริงๆยังไงแล้วเวลาใช้งานจริงๆเราเจอจุดบอดอะไรบ้างเหมือนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือผมทำเพื่อความสะดวกตัวเองอ่ะเดี๋ยวผมเบรกก่อน อันนี้ทำเพื่อความสะดวกของตัวเองเพื่อในการหาแต่พอเราหาเสร็จปุ๊บเอ้ยหาคนเดียวมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะเราก็ให้คนอื่นเขาด้วยหาด้วยเขาก็จะได้เข้ามาอยู่ใน LINE Official Account ของเรา พอเขารู้แล้วว่าเออเนี่ยใน LINE Official Account ของเราเนี่ยมันมีบริการอะไรบ้างบริการอะไรบ้างเขาก็จะเริ่ม อ่าเริ่มเริ่มคุ้นชินกับบริการของเรา เขาก็จะมาอยู่กับบริการของเรานี่แหละ พออยู่แล้วนะ ในบริการของเราเนี่ยเขาก็จะเห็นตรงนี้แหละ เห็นหน้า list เมนูของเราอยู่เรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอัปเดต หรือแจ้งข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะ ลดการตลาดของค่า cost ที่การตลาดทุกวันนี้มันค่อนข้างสูงมาก ถ้าเทียบการตลาดในการยิง ad นะ หลักร้อยบอกเลยว่าไม่มีผลช่วยอะไรไม่ได้ หลักพันก็ยังช่วยไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่หลักหมื่น ในตอนนี้นะยุคนี้นะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนนะเจ็ดปีก่อนอะไรเงี้ย เรายิง ad แค่หลักร้อยนะ หรือแค่หลักพันอย่างเงี้ย มันก็เกิดเห็นผลคือเปิดการมองเห็นและกระจายให้คนตรงนั้นนะครับ ได้เห็นเรามากขึ้น แต่ในยุคนี้บอกเลยว่า เห็นน้อยมาก แล้วเงินการตลาดตรงนั้นนะมันละลายแม่น้ำไปค่อนข้างเยอะ เราก็สู้เนี่ยเก็บค่าคอร์สการตลาดตรงนี้ของเรานะ เอาไปลงทุนอย่างอื่น เอาไปลงทุนในสิ่งที่ เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยให้เรารู้ว่าพฤติกรรมเขากำลังตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าพอทำเสร็จแล้วเราเจอปัญหาตรงที่ว่า เราอยากจะเพิ่ม กลางคัน ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเทคนิคนี้ก็ให้เพื่อนลองไปคิดดูนะว่าการเพิ่มกลางคันเนี่ยเราก็ใช้ keyword สักคำหนึ่งก็ได้เป็นตัว main ที่เหลือเราไปเปลี่ยนข้างใน response ออกไปจะได้เป็นการตลาดอันนี้ก็แชร์อีกหนึ่งเทคนิคนะเอาไว้ใช้ถ้าเพื่อนๆได้ดูในคลิปของ อี พี ที่สองนี้นะก็รู้แล้วว่าเราได้เทคนิคอะไรบ้าง ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่อยากจะให้รู้ว่ามันมีปัญหาระหว่างช่อง ทางอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งในสิ่งที่เวลาทำการตลาดหรือ ทำงานจริงๆเราจะมีเรื่องของหลังการขายเมื่อคลิปที่แล้วผมก็พูดไปนะเรื่องว่าบริการหลังการขายมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมให้ดูว่าอีกบริการหนึ่งที่หลังการขายของผมทางที่ผมมีนะผมจะให้รันทุกตีสอง อันเออในบริการนี้ของผมก็คือผมจะใช้เป็นการสุ่มแรนดอมเพื่อให้รางวัลกับสมาชิกที่อยู่ในนี้ ที่เรามีอยู่ใน list รายชื่อแล้วเราก็อยากจะให้ รางวัลโดยการใช้ระบบสุ่มซึ่งถ้าเราเราสุ่มจากตัวเรานะเราก็ต้องมานั่งเจียดเวลาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องไปสุ่มหาผู้ที่ถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าหาใครที่ ที่ต้องให้รางวัลเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าการให้รางวัลเนี่ยฝั่งที่เป็นลูกค้าเขาก็จะมองว่า เรามีการตุกติกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้รางวัลจริงไหมหรือว่าเป็นแค่การโปรโมทหลอกๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่สิ่งที่ผมทำตรงนี้คือผมจะคั่นเวลาโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไป ใช้เวลาตรงนี้มากโดยตั้งระบบให้ทุกตีสองของมันออกมาเป็น ข้อมูล หรือเป็นคะแนนหรือเป็นแต้มหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างในตัวผมนะที่ใช้จริงในตอนนี้ก็คือหลังพอตีสองปุ๊บระบบมันจะรัน แล้วตรงนี้ผมทำคลิปผมก็เลยจะทำเคสตัวอย่างให้ดูว่าถ้าสมมติว่าตีสอง มันจะเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่าตีสองนะ อันนี้ผมทำเป็น keyword ให้ดูเพื่อ เป็นเป็นการทำคลิปออกมาให้ดูนะ แต่ผมก็จะแชร์ไอเดียนี้แหละ ให้เพื่อนลองไปเล่นต่อได้ อ่ะอย่างสมมติว่าผมใช้ keyword คำอย่างนี้ขึ้นมาปึ้งค้น แล้วหนึ่ง เสร็จแล้วมันก็จะมีเอ่อ user ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เลยนะเขาจะมี user ผู้โชคดีนี่แหละ ก็คือเป็นการสุ่มผู้โชคดีออกมาเนี่ยสังเกตนะ ผมเขียนว่า แอล หนึ่งเก้าหก ก็คือลำดับนะลำดับคนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คราวนี้ผมก็เลยเพิ่มแต้มขึ้นไปให้เขาเนี่ย จริงๆเนี่ยอันนี้คือตีสองมันจะต้องทำงานมันเอง แต่พอดีทำคลิปให้ดูว่าเออผมมีไอเดียนี้ออกมาให้ดูเผื่อเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะเขามีชื่อเนี่ยครับ ก็เพิ่มมาหนึ่ง หนึ่งแต้มประมาณนี้ อ่า จริงๆมันคือการให้แต้มแหละของผมนั่นคือการให้เงิน ก็คือผมสุ่มแล้วก็ให้เงินที่เขาไปจริงๆ พอตัวเงินของเขาเนี่ยครบกับโควต้าที่ อยากจะเอาไปแลกของรางวัลในเงินนั้นก็สามารถออกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อันนี้เมื่อกี้ผมใช้ keyword เดิมเลยเห็นไหมพอเขาออกมาของเขาเป็นคนละลำดับ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยลำดับก็คือหนึ่ง หนึ่งเก้าหกคราวนี้ผมเรียกอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นลำดับที่สองเก้าหนึ่งประมาณนี้อ่ะผมก็เพิ่มให้เขาไป ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะมี limit อยู่ว่าเราจะทุกตีสองเราจะเพิ่มให้กี่บาทกี่บาทกี่บาทโดยเฉลี่ย ตัว user ไปว่าจะให้สุ่มเป็นของใครได้อะไรเงี้ย พอเขาสุ่มของเขาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปเช็ค ว่าตัวเงินเขามีอยู่เท่าไหร่ได้ด้วย นี่ประมาณนี้นะ พอเราคลิกไปปุ๊บก็จะเห็นว่าตัวเงินมีเท่าไหร่ อันนี้แหละ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ให้มันทำงานเองโดยที่ผมไม่ต้องทำ แล้วก็ให้ระบบมันจัดการไปเองในหลังบ้าน พอเขามาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะต้องกระโดดเข้ามาที่ LINE Official เขาเรื่อยๆ เพื่อเขาจะได้มาเช็คดูว่าตัวเขาเนี่ยเขาได้เขาได้แต้มขึ้นมาตลอดไหมได้เงินขึ้นมาได้เรื่อยๆ หรือเปล่า พอขึ้นมาตามจำนวนที่เขา สามารถแลกของรางวัลได้ เขาก็จะได้แลก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการตลาดในการที่จะ ทำให้แรงจูงใจของคนที่อยู่ข้างนอกนะครับ ให้เขากลับมาใช้และเอาใช้เขาของเราเรื่อยๆ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะ จริงๆถ้าถ้าถ้าได้ได้ได้แบบว่ามาคุยกันโดยตรงนะว่าคุณทำธุรกิจอะไรอะไรเงี้ย ผมก็จะพอที่จะ มองการตลาดออกไปให้ได้ว่าควรจะทำยังไง อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยใช้งานจริงแล้วก็ของจริงๆเลยวันๆหนึ่งก็จะมีคนเข้ามาใน แชทอยู่เอ่อเยอะพอสมควรนะครับ ที่เข้ามาเพื่อมาดูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมผมกำลังทำอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นนะแจ้งตรงแจ้งเตือนเข้ามาว่าคนนี้เข้ามาดูอะไรเขาทำอะไรอยู่ ประมาณนี้เลยนะ ก็ทำให้ทำยังไงได้ ให้มีการดึงดูดอยู่บน LINE Official Account ของเรานะ วันนี้ก็เอาเทคนิคประมาณนี้ไปก่อนนะสำหรับปัญหาที่เราเจอแล้วเราก็ยังต้องแบ่งปันเนี่ยผมก็มาแบ่งปันเทคนิคในการทำการตลาดของ LINE Official Account ด้วยว่า เออ เวลาดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะได้รู้ว่าเราควรจะไปวางแผนยังไง ควรทำงาน flow ของเรายังไง แต่แค่ว่างานนั้นอ่ะมันไปตรงโจทย์ ในคลิปวันนี้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าสมมติว่ามีเรื่องมีโอกาสคุยกันแบบเป็นที่ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็น flow อะไรได้ง่ายขึ้นกว่านี้ แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์ให้กันด้วย ก็จะได้เอาไปเพิ่มเทคนิคเพิ่มความสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ LINE OA ของเรานั่นเอง วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ คงไม่อยากที่จะเอาเออเวลาให้มันมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะ เทคนิคมีอีกมากมาย แต่ช่องเราไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนสำหรับการใช้เทคนิคและการทำการตลาด ในเรื่องของ LINE Official Account นะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไป เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกให้มากกว่านี้ แล้วพอเรารู้เทคนิคแล้วเรารู้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะพามาทำกันว่าเราจะเริ่มทำอะไรกันยังไง แล้ววางแผนยังไง วาง flow ยังไง เขียนชาร์ตออกมายังไง เพื่อให้เราได้ใช้งานจริงๆ นี่คืองานจริงๆที่เอามาแชร์เพื่อนนะครับ จะได้เห็นว่าทำยังไงก่อน แต่วันนี้เราจะได้รู้ไอเดียรู้แนวทางไปก่อน แล้วเดี๋ยววันที่เราใช้งานจริงกัน เราจะได้เขียนเอ่อเขียน flow เขียนโค้ด เขียนอะไรกันได้อย่างถูกต้องประมาณนี้เลยเนาะอ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ